สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่แล้วภาพไม่ชัดยังไง พี่พี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะมาจ้ะพี่มาดูกันที่องค์แรกจ้ะองค์แรกเป็นภาพหลวงพ่อสุขนะคะ พี่เป็นภาพหลวงปู่สุขบานก็ไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้เล็กมากนะคะ พี่ขนาดกลางนะคะ พี่ขานะคะ ขนาดเท่ากรอบรูปที่บ้านนะคะ พี่ประมาณนี้แหละค่ะพี่นะคะ พี่ดูความเก่าของกรอบจ้ะพี่บานนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ บานนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นภาพหลวงปู่สุขนะจ๊ะพี่เป็นภาพหลวงปู่สุขเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะอันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะส่วนสภาพด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะเป็นไม้เปล่าๆอย่างนี้เลยค่ะคุณลูกค้าเป็นไม้เปล่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่องค์นี้นะคะพี่บานนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะเป็นแบบตั้งนะคะพี่เป็นแบบตั้งนะคะพี่ขานะคะเดี๋ยวให้ดูด้านหน้ากันอีกทีนะคะพี่ขานะคะ เป็นภาพถ่ายหลวงเป็นภาพหลวงปู่สุขจ้ะ เป็นภาพหลวงปู่สุขเก่าๆอย่างนี้จ้ะพี่สนใจยังไงภาพไม่ชัด add ไลน์จ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะบานนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระบูชาหลวงพ่อมุ้ยจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะองค์นี้แปดร้อยบาทพอจ้ะ เป็นพระบูชาหลวงพ่อมุ้ยนะจ๊ะพี่นะคะตามสภาพนะจ๊ะพี่แม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะสนใจยังไงภาพไม่ชัดยังไงพี่ add ไลน์หาหนูได้เลยจ้ะพี่จ๋าที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้ค่ะคุณลูกค้าใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะเป็นพระบูชาหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่จ้ะพี่นะคะ ตามภาพเลยค่ะพี่นะคะองค์นี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นพระเอ่อเป็นพระบูชาหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะพี่ขานะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะสนใจยังไงก็โทรเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามได้นะคะพี่ไม่ซื้อไม่เป็นไรจ้ะพี่จ๋าแม่ค้าใจดีนะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าพระบูชาหลวงพ่อมุ้ยจ้าส่วนอันนี้จะเป็นสังกระจายค่ะพี่ขาสังกระจายนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอจ้ะสังกระจายนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะเป็นรูปหล่อสังกระจายนะคะพี่นะคะวางบนฝ่ามือก็จะประมาณนี้นะคะพี่แต่ละคนฝ่ามือไม่เท่ากันนะคะพี่นะคะแม่ค้าจะเอาของแม่ค้าเป็นใหญ่นะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะรูปหล่อสังกระจายนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นพระสังกระจายจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จจ้ะพี่จ๋าเป็นจินดานะคะพี่ขาจะเป็นกล่องกำมะหยี่สีน้ำตาลข้างหน้าจะมีพญาครุฑจ้ะสมเด็จจิตรดานี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึงปรับกล้องลงก่อน นะคะพี่สมเด็จจิตรดาค่ะพี่ขามาในกล่องอย่างนี้นะคะพี่ขากล่องกำมะหยี่เก่าๆค่ะพี่นะคะนะคะองค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสำหรับสมเด็จจิตรดากล่องกล่องเก่าๆกล่องกำมะหยี่สีน้ำตาลอย่างนี้นะจ๊ะพี่นะคะจะเป็นกล่องกำมะหยี่สีน้ำตาลอย่างนี้จ้ะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่เป็นมีดจ้ะ เป็นมีดนะจ๊ะพี่จ๋ายาวก็ประมาณเลยข้อมือจ้ะเลยข้อมือมานะคะพี่ขาเป็นมีดของหลวงปู่ทิมจ้ะพี่เป็นมีดของหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ขาพี่ดูสภาพจ้ะเป็นปลายแหลมจ้ะหลวงปู่ทิม หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะพี่เป็นมีดของหลวงปู่ทิมด้ามนี้นะคะพี่เล่มนี้นะคะพี่ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ เล่มนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นมีดของหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขา หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ๆคนไหนสนใจยังไงนะคะพี่และภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆ add ไลน์หาหนูค่ะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะขอไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นมีดหลวงปู่ทิมจ้ะพี่จ๋า ส่วนเล่มนี้จ้ะเป็นสาลิกาหลวงพ่อเดิมจ้ะ เป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าความยาวก็ประมาณนิ้วกลางจ้ะพี่ความยาวประมาณนิ้วกลางมีรอยจานค่ะพี่ขาทำมาจากกระดูกนะคะพี่ไม่ใช่งานนะจ๊ะอันนี้ขอไว้ที่เก้าร้อยบาทจ้ะพี่มีดสาลิกาเล่มนี้ขอไว้ที่เก้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะเก้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสำหรับมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋านะคะเก้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะอันนี้ก็เป็นหมากทุยปูเอี่ยมเหมือนกันนะจ๊ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะ หมากทุยปูเอี่ยมองค์นี้นะคะพี่ขากลมๆอย่างนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นหมากทุยปูเอี่ยมจ้ะพี่จ๋าอันนี้จะเป็นอ่าตะกรุดหนังไม่ทราบที่จ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นตะกรุดหนังเก่าๆไม่รู้ที่นะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นตะกรุดหนังไม่ทราบที่จ้ะส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จก้อนจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะสมเด็จก้อนนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสมเด็จก้อนจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นอ่า ชินราชจ้ะพี่พลาสติกเปิดหน้าปิดหลังจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ชินราชองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญปู่โต๊ะจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ เหรียญปู่โต๊ะมาในกรอบเลื่อมพลาสติกนะคะพี่ขาตามสภาพนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นศิวลีปู่โต๊ะจ้ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ศิวลีปู่โต๊ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะคุณลูกค้าอันนี้จะเป็นภาพถ่ายเป็นภาพหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่เป็นภาพหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่ขาบานนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ บานนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะด้านหลังจะเขียนว่าวัดช่องแคนะคะพี่แล้วก็จะมีระฆังนะคะด้านหน้าจะเป็นภาพค่ะพี่ขาเป็นหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้สมเด็จจ้ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จ ไม่ทราบว่าสมเด็จอะไรข้างด้านหลังจะเป็นอะไรตาแผ่นดินอะไรทุกอย่างค่ะพี่นะคะ จะเป็นหลังตาแผ่นดินค่ะพี่ไม่ นะคะพี่ตามสภาพนะคะพี่อันนี้ก็ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะหนูก็มองไม่ค่อยชัดนะคะพี่ค่ะถ้าเกิดว่าสนใจยังไงพี่พี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะจ๊ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปค่ะ add ไม่ขึ้นโทรหาแม่ค้าค่ะเดี๋ยวแม่ค้า add หาคุณลูกค้าเองนะคะพี่ค่ะนะคะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะน่าจะจะเป็นสมเด็จอย่างนี้จ้ะพี่ด้านหลังจะเป็นตาแผ่นดินนะคะพี่ค่ะพระอยู่ในกรอบพลาสติกจะมองยากนิดนึงนะคะคุณลูกค้านะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่มจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อแช่มองค์นี้นะคะพี่ตามภาพนะคะพี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะวัดฉลองจังหวัดภูเก็ตภาคใต้เราเองนะคะพี่ขานะคะหลวงพ่อแช่มวัดฉลองจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะอันนี้จะเป็นหลวงปู่โต๊ะจ้ะพี่จ๋ากลมๆอย่างนี้นะคะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ปู่โต๊ะองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าอันนี้จะเป็นปิดตาปู่โต๊ะเหมือนกันนะคะพี่เป็นพิมพ์เล็กนะคะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะปิดตาปู่โต๊ะพิมพ์เล็กนี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะปิดตาปู่ทิมจากคุณลูกค้าขาต่อโค้ดเลขสามด้านหลังนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตาปู่ทิมองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทคุณลูกค้าอันนี้จะเป็นเหรียญปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะคุณลูกค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญพ่อกันจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญพ่อกันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสำหรับเหรียญหลวงพ่อกันจ้ะอันจะเป็นปิดตาปู่สุขหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจด้านหลังมีรอยจานจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตานี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะอันนี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะคุณลูกค้าปิดตาเก่าๆไม่รู้ที่จะห้าร้อยบาทจ้ะส่วนอันจะเป็นเหรียญพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะพี่เริ่มพลาสติกกันน้ำจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นศิวลีหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่จ๋าพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ นะคะพี่ศิวลีหลวงพ่อกลวยนะคะพี่สวยๆผิวสวยๆมันๆอย่างนี้เลยนะคะพี่พลาสติกเก่าๆอย่างนี้เลยจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อสังกระจายจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อสังกระจายผิวสวยๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ด้านหลังจะเป็นหลังยันอย่างนี้จ้ะพี่นะคะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นกิ่งคลองตะเคียนจ้ะพี่จะเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนจ้ะอันจะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านสบู่เลือดจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านสบู่เลือดจ้ะพี่จ๋า อันนี้เป็นแมลงอะไรไม่ทราบที่จะลงรักลงทองหน่อยๆจ้ะพี่ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรปลุกเสกนะคะพี่ขาได้มาสภาพนี้จ้ะหนูขอเรียกว่าแมลงนะคะพี่ถ้าจะปิดบอกว่าเป็นแมลงนะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะปิดตาปูไข่จะเวทเชวัดเชิงเลนจ้ะพี่เวทวัดวัดเชิงเลนจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตาปูไข่วัดเชิงเลนห้าร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อโบราณเก่าๆไม่ทราบที่จ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อโบราณเก่าๆไม่ทราบที่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญโบราณเก่าๆไม่รู้ที่จ้ะพี่จ๋านะคะห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะคะห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนจ้ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเหรียญปู่รอดวัดวังน้ำวนจ้ะ พระกิ่งไพลีพินาศจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะองค์นี้สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นพระกิ่งไพลีพินาศนะคะพี่ใต้ฐานมีรอยจานด้วยนะคะคุณลูกค้าใต้ฐานมีรอยจานด้วยนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะคุณลูกค้าคุณลูกโอเคนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงและภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้าแอดไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะฝากคุณลูกค้ากดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ